สวัสดีทุกท่านค่ะ วันนี้ ARISA in Japan นะคะ จะเอาใจสาวๆนะคะ ที่อยากจะทานอะไรที่มันไม่อ้วน อุ๊ย ไม่จริงเลยนะคะ ทานอันนี้หมดจานนะคะ ไปทานข้าวต่อค่ะ ไม่อิ่มนะคะ <laughs> อันนี้ ARISA เองนะคะ วันนี้นะคะ พอดีว่าไปดูช่องคุณยายญี่ปุ่นท่านหนึ่งนะคะ เขาไม่ได้ใช้กรรไกรหั่น หรือว่าไม่ได้ใช้มีดหั่นนะคะ แล้วเขาก็เอามือฉีก อันนี้คือบุกนะคะ เขาเรียกว่าคอนยากุนะคะ วันนี้ ARISA จะทำบุกผัดน้ำมันงาแบบญี่ปุ่นนะคะ จะใส่พริกกระเทียมน้ำมันงาอย่างเงี้ยค่ะ ก็พอดีว่าใช้มือแล้วมันไม่รอดนะคะ ก็เลยต้องใช้กรรไกรมาช่วยนะคะ แต่คุณยายคนนั้นอ่ะเขาใช้มือเลยนะคะ เขาดึงออกมามันน่าอร่อยมากเลยนะคะ แล้วเขาก็ไปกินกับข้าวร้อนๆนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าคอนยากุนะคะ คอนยากุ โกมาอาบุระอิตาเมะนะคะ แต่วันนี้ภาษาไทยก็จะเป็นบุกนะคะ ผัดน้ำมันงาญี่ปุ่นนั่นเองนะคะ วันนี้ ARISA ก็ใช้1ก้อนเนี่ยนะคะ นี่ก็ใช้ทั้งมือใช้ทั้งตัดนะคะ มันก็ มันเหนียวนะ มันไม่ใช่นิ่มๆนะคะเพื่อนๆ แล้วที่ญี่ปุ่นนะคะ ในซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ จะมีบุกนะคะ หลายๆแบบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกลมใหญ่ๆเหมือนลูกชิ้น หรือว่าเป็นเส้นๆเหมือนก๋วยเตี๋ยว หรือแบนๆ หรือว่าจะเป็นรูปแบบแบบมักกะโรนีนะคะ หรือว่าเป็นแบบเส้นก๋วยเตี๋ยวก็มีนะคะ ลองดูนะคะ นี่ก็ใส่น้ำมันงานะคะ ก็ใส่คอนยากุหรือว่าใส่บุกลงไปนะคะ อันนี้เป็นบุกก้อนนะคะ แล้วเราก็จะหั่นพริกแห้งนะคะ หั่นเป็นแว่นๆนะคะ ใส่ลงไปนะคะ วันนี้ไม่ได้ใส่กระเทียมนะคะ เพราะว่าเราใช้น้ำมันงา น้ำมันงากับกระเทียมนะ เดี๋ยวกลิ่นมันจะตีกันนะคะ ก็เลยใส่แค่พริกนะคะ แล้วก็คนนี่นะคะ เพื่อนๆจะทำบุกคั่วพริกเกลือก็ได้นะคะ จริงๆเคยทำคลิปแต่ว่าน่าจะยังไม่ได้ลงเนาะ อร่อยมากค่ะ บุกคั่วพริกเกลือนะคะ แต่เราต้องใช้น้ำมันพืชแทนน้ำมันงานะคะเพื่อนๆ มาพูดถึงอาหารญี่ปุ่นสักหน่อยนะคะ อาหารญี่ปุ่นพูดถึงแล้วนะคะ มันไม่ยุ่งยาก แต่เขาจะมีเทคนิคในการทำอาหารค่ะ อย่างเครื่องปรุงของเขานะคะ มีไม่เยอะเลยนะคะ แค่โชยุนะคะ มิริน สาเก น้ำตาล แล้วก็ซอสสำเร็จรูปในซูเปอร์มาร์เก็ตอะค่ะ เขามีให้เราเยอะแยะ ส่วนมากนะคะ คนที่เขาทำกินนะคะ เขาจะใช้ซอสสำเร็จรูปมากนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นแม่ย่าเขาจะมีโชยุนะคะ มิริน สาเก น้ำตาล แล้วก็ดาชิ มีอยู่แค่นี้ แล้วก็อีกอันหนึ่งคืออาเมงจิยุนะคะ เขาก็จะใส่อันนี้ไปด้วย แต่ว่าวันนี้ ARISA ไม่ได้ใส่นะคะ ในนี้ก็จะมีต้นหอมพริกนะคะ ใส่โชยุนะคะนิดนึงนะคะ ถ้าให้อร่อยก็ใส่ดาชินิดนึง หรือว่าผงปรุงรสของญี่ปุ่นนะคะ ก็อาหารญี่ปุ่นอ่ะเป็นอะไรที่กินง่ายนะคะ แล้วก็ส่วนมากจะไม่ค่อยอ้วนนะคะ รสชาติไม่ค่อยจัดแบบว่า แล้วเขาก็ทำทีละนิดๆหน่อยๆนะคะ หากเพื่อนๆอยากทำอาหารญี่ปุ่นง่ายๆนะคะ ลองกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนข้างบนสุดเพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปต่อไปของ ARISA in Japan นะคะ และฝากอีกหนึ่งช่องนะคะ ช่อง ARISA Lifestyle ค่ะ in Japan นะคะ ก็จะเป็นการทำสวนนะคะ ปลูกผักชีวิตบ้านนอกชนบท รวมถึงดอกไม้ต้นไม้ธรรมชาติลำธาร รวมถึง นอกสถานที่คือการท่องเที่ยวนะคะ แล้วก็ช่วงนี้ก็จะอยู่ในสวน เพราะเป็นฤดูกาลในการทำสวนนะคะ และอีกช่องหนึ่งคือเป็นช่องของลูกสาวค่ะ มิยูแฟมิลี่นะคะ เกี่ยวกับลูกสาวค่ะ แล้วก็เป็นลูกครึ่งญี่ปุ่นว่า เอ๊ะ พัฒนาการของเขาขนาดไหน แล้วเติบโตไปกับเขาด้วยนะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจ กดเข้ามาในช่อง ARISA ก็จะเจอช่องต่างๆของ ARISA นะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟ ทุกการรับชม ทุกคอมเมนต์นะคะ ทุกกำลังใจจากเพื่อนๆที่ชม YouTube ทั่วโลกนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข แล้วก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ พบเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ